การฉีดวัคซีนไข้เลือดออกให้ผู้สูงอายุอาจไม่ใช่ทางเลือกที่ปลอดภัยอย่างที่หลายคนคิด แต่เรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่ตาเห็น และนี่คือสิ่งที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับการตัดสินใจนี้ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสตราจารย์แพทย์ยง ภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญไวรัสวิทยาคลินิก ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับประเด็นนี้อย่างละเอียดพร้อมเตือนว่า การให้ข้อมูลนี้ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน และขอให้ผู้อ่านตัดสินใจด้วยตัวเองหลังศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วน แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามทำไมผู้สูงอายุถึงไม่ควรฉีดวัคซีนไข้เลือดออกในขณะนี้ คำตอบอยู่ที่ข้อมูลวิจัยที่ยังไม่เพียงพอ นักวิจัยยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าวัคซีนจะปลอดภัยกับกลุ่มอายุนี้ หรือจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันได้จริง หรือไม่เหมือนกับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือโควิดที่มีข้อมูลชัดเจน ลองนึกภาพนี้ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ในประเทศไทยเติบโตมาพร้อมกับการนอนกางมุ้งนั่นหมายความว่าพวกเขาอาจเคยติดเชื้อไข้เลือดออกทั้งสี่สายพันธุ์ตั้งแต่เด็กแล้วระบบภูมิคุ้มกันของพวกเขาจึงอาจมีโล่ป้องกันที่แข็งแกร่งอยู่แล้วอย่างไรก็ตามข้อมูลการศึกษายังไม่สามารถยืนยันได้ว่าภูมิคุ้มกันนี้จะคงอยู่ตลอดชีวิตหรือไม่หรือว่าวัคซีนจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้จริงหรือไม่ นี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่เข้าใจไข้เลือดออกแตกต่างจากไวรัสอื่นๆอย่างมากไม่เหมือนไข้หวัดใหญ่ที่เปลี่ยนสายพันธุ์บ่อยหรือโควิดที่กลายพันธุ์เร็วไข้เลือดออกมีความเสถียรในเชื้อแต่ปัญหาคือภูมิคุ้มกันที่ลดลงในผู้สูงอายุอาจทำให้การติดเชื้อครั้งใหม่กลายเป็นอันตรายมากขึ้น โดยเฉพาะการติดเชื้อจากสายพันธุ์เดียวกันหรือต่างสายพันธุ์ซึ่งยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติมอย่างละเอียด แต่ที่นี่คือจุดที่ถกเถียงกันได้ถ้าวัคซีนยังไม่มีข้อมูลชัดเจนแต่คุณต้องการป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่คุณจะเลือกฉีดหรือไม่หรือคุณคิดว่าเราควรรอจนกว่าจะมีข้อมูลเพียงพอนี่คือคำถามที่เราอยากให้คุณช่วยกันตอบในคอมเมนต์ ในขณะนี้วัคซีนไข้เลือดออกถือเป็นทางเลือกไม่ใช่การฉีดบังคับผู้เชี่ยวชาญอย่างศาสตราจารย์ยงจึงเน้นว่าการตัดสินใจควรอยู่ที่ผู้รับวัคซีนเองพร้อมย้ำว่าผมมีหน้าที่ให้ข้อมูลที่เป็นจริงในประเทศไทยไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน สุดท้ายนี้ขอท้าทายให้คุณคิดถ้าคุณเป็นผู้สูงอายุที่ยังไม่เคยติดเชื้อไข้เลือดออกคุณจะเสี่ยงฉีดวัคซีนที่ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดหรือเลือกเฝ้าระวังแทนอย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณและติดตามตอนต่อไปเพื่อหาคำตอบที่ถูกต้องมากขึ้น